ມັດ 5,000 บ่ โอ้ งามเนาะ ເປັນຕະຫຼາດສົດເດີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຂາຍເສື້ອຜ້າເຄື່ອງນຸ່ງ ມີແຕ່ອາຫານຢ່າງດຽວເນາະ. ອໍ ໝາກກອກກໍມີເນາະ ຕໍກໍມີນີ້. ອັນນີ້ຄືພຳ ໂລເທົ່າໃດປາເຂັງໃຫຍ່ນີ້?
ບ່າວສອນເກີດມາເປັນລູກຊາວນາ ຈາກພໍ່ແມ່ມານດາ ມາສຶກສາຢູ່ໃນວຽງຈັນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ໂຕເມືອງທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວນ. ວັນນີ້ເຂົ້າມາໃນເມືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ຊິພາພີ່ນ້ອງເຮົາໄປເລາະໄປທ່ຽວຕະຫຼາດແລງບ້ານສີວິໄລ. ແຕ່ກ່ອນບ່າວສອນເຄີຍເວົ້າວ່າຕະຫຼາດແລງບ້ານຈອມເພັດ ບໍ່ແມ່ນເນາະ, ຕະຫຼາດແລງບ້ານສີວິໄລ ຢູ່ໃກ້ບ້ານໂພນສະອາດ ໃກ້ກັບບ້ານຈອມເພັດເນາະ. ຕອນນີ້ເປັນເວລາຕອນແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທີ່ເມືອງທ່າແຂກ. ມື້ນີ້ຝົນຕົກຫາກະເຊົາເນາະ, ເຊົາຫວ່າງກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີບ່າວສອນມາຮອດເຂດສາມແຍກບ້ານຄຳບອນໂພນທິມນີ້ ຝົນກະເຊົາເນາະ, ຖືວ່າຕົກແຮງພໍສົມຄວນ. ໄດ້ຍິນເຂົາເຈົ້າວ່າພາຍຸເຂົ້າວ່າຊັ້ນເນາະ, ພາຍຸເຂົ້າແຕ່ວັນທີ 8 ຫາວັນທີ 12 ກັນຍາ. ແຕ່ຝົນກໍຕົກເລື້ອຍໆເນາະ, ບາດຕົກບາດເຊົາບາດແດດ. ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມເຊົາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແມ່ນທາງເລກທີ 13 ໃຕ້ເນາະ, ເຂດເມືອງທ່າແຂກພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນປູຢາງສຳເລັດຮຽບຮ້ອຍ ເປັນກະທາງປູຢາງອາດສະພານເນາະ. ມີແຕ້ມເສັ້ນຈະລາຈອນ ມີດອກໄຟເຍືອງທາງເນາະ. ກາງຄືນນີ້ ໂອ້ ຮຸ່ງແຈ້ງຄັກຂະໜາດໃດ. ຕອນນີ້ເພິ່ນເຮັດມາຮອດເຂດຊານເມືອງທ່າແຂກ ເຂດບ້ານນາບວບ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ດຳເນີນຕໍ່ເທື່ອເນາະ. ຕາມແຜນການທີ່ບ່າວສອນໄດ້ຍິນມາ ເພິ່ນຈະເຮັດຮອດບໍ່ແຫຼະ ແຂວງຈຳປາສັກ. ແຕ່ວ່າໂຄງການໃໝ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເກີດຂຶ້ນເທື່ອເນາະ. ເຂດນີ້ເປັນເຂດບ້ານຄຳບອນ ຕໍ່ໃສ່ບ້ານສຸກສະຫວັນ ແລ້ວກໍບ້ານໂພນສະອາດ ຫຼືວ່າຫຼາຍຄົນມັກເອີ້ນວ່າຫຼັກສີ່. ຂ້າງໜ້າກໍມີຄິວລົດເມ ຫຼືວ່າສະຖານີລົດເມທ່າແຂກ ຂຶ້ນໄປວຽງຈັນ ຫຼືວ່າລົງທາງພາກໃຕ້. ການເດີນທາງກໍຖືວ່າສະດວກສະບາຍ ໄປມາສະບາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ທາງກວ້າງຂວາງ ທ່າແຂກຫານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນີ້ ຖ້າເປັນລົດສ່ວນຕົວໃຊ້ເວລາປະມານ 4-5 ຊົ່ວໂມງກໍຮອດເນາະ. ທາງດີ ຕັ້ງແຕ່ທ່າແຂກຈົນຮອດເຂດເມືອງປາກງື່ມນີ້ ເປັນທາງແບບນີ້ໝົດເນາະ, ເປັນທາງປູຢາງອາສະພານ.
แต่ว่าจากเมืองปากงืมหาเทศบาลนครหลวงเวียงจันทน์เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ ฝนตกแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งคือบ่ได้แห้งเบิ่งน้ำไหลเนี่ย มันระบายบ่ทันเนาะ ใครจะบ่าวสอนมาช้าเนาะคันมาไวกว่านี้ละเปียกแน่นอน ฮอดแล้วตลาดศรีวิไลพี่น้อง เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน มัด 5,000 กีบ มัด 5,000 บ่ โอ้งามเนาะ งามดีแล้วเอามันนะ มักทั่วทางใด
ทั่วบ้าน
นาเมืองบ่แถวใด
โมแม่น บ้านสัง
บ้านสัง เซวังไฟบ่โอ้มาไกลเนาะ มีแต่แนวงามเลย เครือกับมัน 5,000 โอ้ค่ากันเลย
อย่างละ5,000
แตงกับโล 5,000
15
พอดีพอดี ขายซ้ำนี่แหละคักแล้ว อันนี้ก็มัน 5,000 บ่ มัน 5,000 คือกันบ่ บ่แม่น โดย คนหลายนะตลาดศรีวิไลเนาะ กบเขียดก็มีเอี่ยน ปลาดุกปลาคอ ปลาเค็งบ่ เป็นตลาดสดเด้อพี่น้องบ่มีขายเสื้อผ้าเครื่องนุ่งมีแต่อาหารอย่างเดียวเนาะ โอ้มะกอกก็มีเนาะ ที่มีไว้ฮะ จานเท่าไหร่
สุกละ40
จาน 40อ๋อโอ้ย
35ก็ได้
35ผักหอมมาเท่าไหร่
อันไหน
ผักหอมเนี่ย
นี่บ่มัด5,000
มัด 5,000 เอามันนะ เราใส่น้ำเดียวก็ได้เนี่ยใส่ถุงเฮาก็ได้ ก็หน่อไม้ยังคือใหญ่เลย น้อยอ่ะ หน่อไม้จีน
ไม่กินนะไม่หวาน
ของจีน เอา โอ้ หน่อเดียวกินบนเฮือนเนาะ <laughs> ปลากะเลย
ตอนตังค่ะ ตามไว้จ้า 10,000 กีบ
20,000 ลิ้นไม้ก็มีนะ
ซื้อไหมบ่เอา ไลฟ์สดเราไลฟ์สดอยู่
มากเท่าไหร่
มา10,000 กีบ
โอ้มากละ10,000เลยเนาะตัวดิบก็มาก10บ่
โดย
ดิบก็10
เอ็ดส่งจังหวะมัดมันง่าย
ขากะลีกบหน้าบ่
กบหน้า
ปลาดุกนาพร้อมเนาะ ขากะลีอ๋อมะกอกก็มีเนาะสุกแล้วบ่โอ้นุ่มๆเลยนี่เท่าไหร่นี่
10,000
10,000
สุกแล้วเพราะว่าห้าวต้มใส่ปลาก่อนมันทะลองเรียบร้อย
9,500ก็ได้บ่บ่ได้ของกินลายขนาดนี้อันนี้น้องไม่ไล่บ่น้องไม่ซอด
หน่อไม้ซอส
น้องไม่ซอดความพร้อมก็มีหนอศอกหนอสารก็มีเนาะแต่อาหารบ้านเฮาทั้งนั้นมีแก้วให้พร้อมเนาะคักๆแล้วเลาะมันก่อนของอยู่ของกินหลายคักขนาดเนาะตลาดศรีวิไลโอ้ต่อก็มีเนี่ยแมงแคง
โดยแต่ว่าเลี้ยงธรรมศาสตร์
ไอ้หน่อไม้บอกของ10,000ไอ้
โอ้สดขนาดเนาะ
แม่นสดหน่อไม้ไล่ใหม่ๆเลย
คักๆไม้บ่คือหมู่ก็มีของเขาได้ของเจ้าบ่เอาโอ้แม่ค้าอยู่พี่เจ้าของร้านอยู่พี่ที่ว่าของเพิ่นส่ง10,000มันก็คักอยู่บ่
คักอยู่นะ
ฮะ
ครับ <laughs> เราผู้กายก็เขาคักแล้วเนาะวะ
มันคักแล้วเอาซะ คันว่าบ่คักแล้วบ่เอามันยากดังไฟนึ่งข้าว
ขอบใจ
มาแต่หน้ากายบ่
นุ่มละ
โอ้ยมราชก็มีเนาะส่วนหลายเห็นอยู่หน้ากาย
ซื้อยมละนี้
ได้อันตักแล้วเลยบ่มีเวลาไปตัก ทิ่มเพียงมันโยดอยู่ในพยางแล้วเราก็ไป
อ๋อใบยานางก็งามขนาดเนาะ
อะไรจะนาง
<laughs> ดอกแคก็งาม อันนี้คือพำ อ๋อปลาเค็งใหญ่ โลเท่าไหร่ปลาเค็งใหญ่เนี่ย
เข่งโลละแสน
อู้โลละแสนกีบ ที่ว่า50-60บ่แม่นเนาะ
ซื้อก็ยังบ่ได้ไอ้
<laughs> โดยแนวแซ่บ ตลาดน้อยๆแต่ว่าของอยู่ของกินนี่บ่ให้เว้าเนาะหลายเลยนะ อย่างนี้ก็หน่อไม้ไล่หน่อไม้ซอด มะขบกก็มีนะ กิโลก็มี โลเท่าไหร่ 15มะกอก
หมักแตงหมักบวบเด้อ
โดย ใช่ โอ้มาแข้งวะยาย
เพิ่นคมได้
โอ้คมขนาดนั้นแบบนี้เนาะ
บ่คมก็ได้
เขาเคยชิมอยู่
มันแซ่บ
คมแห้งตัวนี้
ลูกคือที่ใหญ่แล้วเนาะบ่ได้เป๊แล้วเนาะปีนี้เนาะ
ใหญ่แล้วมาน้ำอยู่หันคนอยู่น้ำรถ
แต่ละปีนี้เราเป๊แต่ลูกเรายังเลาะตลาด ปีนี้เราบ่เป๊เลย
อ๋อสดๆเลย ขายอะไรตัวละพันบ่
แม่
โอ้ตัวละพันกีบ
ร้อยละแสน
ร้อยตัวแสนหนึ่ง ของแซ่บ ครับเสี่ยวหยัง
หอยบ่ รู้อีจ่อยกินนั่นแหละ
หอยไผ่
หอยลาว
เอ้าหอยของเจ้าบ่
ขายมา
20,000ตัวแก่หั่นใด
อันนี้บ่แกอัน10,000กีบ
เออตัวแก่นี่ เออตัวแก่นี่แหละ ส้มโอเป็นตาแซ่บเนาะ หน่วยเท่าใด10,000 20,000 20,000ของลาวเฮาบ่ ของไทย สีบัว
แห้ง แซ่บได้แห้ง
มื้อหน้าเลย เมื่อกี้ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศน้องบ่าวสอนพาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยวตลาดแลงศรีวิไลเนาะเมืองท่าแขกแขวง Khammouane อาหารการกินนี่บ่ให้เว้าพี่น้องเอ้ยหลายอีหลี โดยเฉพาะระยะนี้เป็นระยะฤดูฝนครับ กบเขียดกุ้งหอยปูปลาหน่อไม้พืชผักครับ อาหารตามฤดูกาล มาเลาะมาแว่ได้พี่น้องเอ้ยคนหลาย เป็นตลาดสดเนาะ เพิ่นเปิดทุกๆมื้อ ไปบ่ฮู้ทางก็มาตามทาง เส้นนี่หลังตลาดนาโบ ลัดออกมาสู่บ้านโพนสะอาดหรือว่าหลักสี่ โอเคเนาะพี่น้องมาฮอดนี้บ่าวสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี